เจ็ดสิ่งจำเป็นก่อนจุดเทียนแดงอย่าทำถ้ายังไม่เข้าใจพลังของมันการจุดเทียนแดงไม่ใช่แค่พิธีสวยงามแต่คือการเปิดประตูให้พลังงานจากจักรวาลเชื่อมตรงเข้ามาในชีวิตของคุณแต่พลังจะไม่ไหลถ้าทำแบบลวกๆเพราะการจุดเทียนไม่ใช่ใช้ไฟจากแช็กแต่มันคือการขอแสงจากฟ้ามาช่วยเปิดทางในโลกของเราถ้าคุณกำลังคิดจุดเทียนแดงจำไว้ว่าต้องทำให้ถูกทุกข้อไม่อย่างนั้นพลังอาจจะสะท้อนกลับข้อที่หนึ่งต้องใช้เทียนเล่มใหม่เท่านั้นข้อที่สองใช้เทียนหนึ่งเล่มเท่านั้นข้อที่สามจุดภายในตัวบ้านเท่านั้นข้อที่สี่จุดที่ทิศตะวันออกของบ้านเท่านั้นข้อที่ห้าจุดในฤกษ์ยามที่กำหนดเท่านั้นข้อที่หกเทียนต้องไม่เล็กกว่าเดิมจะเป็นรูปแบบไหนก็ได้ข้อที่เจ็ดถ้าอยู่คอนโดจุดในห้องได้เลยสรุปนะครับการจุดเทียนแดงคือการเรียกพลังให้มาเปิดทางถ้าทำแบบรู้จริงชีวิตจะเริ่มเห็นทางที่ไม่เคยเห็นถ้าทำแบบไม่ตั้งใจคุณจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย